โอเค ช่วงนี้ก็ หลายสถานีจะเห็นนักเรียนวิศวกรรมรถไฟมาฝึกงานนะครับ ก็ฝึก 3 เดือน นะครับนะ แล้วแต่ว่าทางสถานีเขาจะให้ฝึกอะไรอย่างเช่นจำหน่ายตั๋วเป็นนายสถานีผู้ช่วยนายสถานีอะไรก็ว่าไป นะครับ111ฮิตาชิ4503
สวยงามที่เป็นของที่เป็นสุดใจ ผู้โดยสาร
เมื่อวานมี
ที่
ตู้ JR Wave พ่วงท้าย1คันนะครับ
ของและสำราญของท่านนำลงจาก
น่าจะไปตัดที่พิษณุโลกนะครับ
สำหรับ
ไม่ได้เอามาใส่108เมื่อคืน
ไปเที่ยวคู่ที่111จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปสถานีเด่นชัย ในตัวสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของและสัมภาระของท่านกลับขึ้นสู่เป็นที่เรียบร้อยครับ
โห เห็นกระเป๋าแน่นเท่ากับว่าคนเยอะ นะครับ ยิ่งมันปกติเนี่ยก็จะเยอะเป็นบางวันนะครับแต่ถ้า ช่วงเทศกาลเมื่อไหร่นะครับอย่างเช่นช่วง ปีใหม่สงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ย นะครับนะ สองเทศกาลเนี้ยคนจะเดินทางกลับเยอะเป็นพิเศษเพราะว่าหยุดงานนะครับนะ บางคนก็ไม่ได้กลับบ้านเกิดเพราะว่า
ที่1
เล่นอยู่ที่นั่นแหละนะครับอย่างเช่น บางคนก็อยู่กรุงเทพมหานครซะส่วนใหญ่
วัดไป
ก็เล่นกรุงเทพแม่งเลยไม่กลับบ้านเกิดก็ไม่เป็นไรไม่ผิด
แสงไปแล้วจะส่งผู้โดยสารผ่านผิดหัวดงเป็นสถานีต่อไปเป็นลำดับครับ
นะครับ มันก็ไม่แปลกนะครับนะ เพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยสงกรานต์ก็จัดเยอะอยู่แล้ว นะครับ อย่างข้าวสารอย่างเงี้ย นะครับ ข้าวสารสนามหลวง พฤกษา3สีลม หลายที่นะครับในกรุงเทพมหานคร